เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดี แด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง วงล้อกลียุค ยุคแห่งสงครามสองภพ เมื่อกล่าวถึงคำว่ากลียุค อันหมายถึง ยุคแห่งความเสื่อมถอย หรือยุคแห่งความถอยร่นจากความเจริญเข้าสู่การดับสูญ คำว่ากลียุคนั้น หมายถึงยุคแห่งการเสื่อมถอย ความเสื่อมทราม สูญสิ้นลง ของศีลธรรมและความดีงาม อันเป็นฐานแห่งกำลังบุญอันดี ที่จะส่งผลให้นำไปสู่ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความสงบร่มเย็น อันจะนำไปสู่วิถีชีวิตที่ผาสุกสืบไป กฎแห่งกรรมของจักรวาล มันก็หมุนวนเป็นวิถีแห่งวงโคจร อันเป็นวัฏจักร กงล้อแห่งกรรม ไม่เว้นเฉกเช่นเดียวกัน กับวงล้อแห่งสังสารวัฏนั้น กฎแห่งไตรลักษณ์อันงดงาม บัญญัติปรมัตถ์ที่ลบล้างความเป็นนิรันดร์ของทุกสรรพสิ่ง การเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วดับสิ้นไป เป็นวัฏจักรอันเป็นสัจธรรม เป็นธรรมอันเป็นนิรันดร์ เป็นบัญญัติที่อยู่เหนือธรรมทั้งปวง วงล้อแห่งกลียุคนั้น เป็นยุคแห่งการท้าทาย เป็นยุคแห่งการพิพากษา เป็นยุคแห่งการจำแนกแจกแจง เป็นยุคแห่งสงครามดีชั่ว เป็นยุคแห่งสงครามสองภพ ระหว่างสวรรค์กับนรกภูมิ ระหว่างเทพพรหมกับหมู่มาร ระหว่างธรรมะกับอธรรมฝ่ายชั่ว โลกมนุษย์เป็นสมรภูมิแห่งสงคราม ในพิภพจักรวาล เพื่อแบ่งแยกธรรมทั้งสองฝ่าย พญามารก็ใช้กิเลสตัณหา โอบล้อมหลอกล่อซึ่งความสุข อันจอมปลอมแห่งมหันตภัย ให้ผู้ที่ลุ่มหลงกลายเป็นทาส ตกเป็นบริวารแห่งภพภูมิเบื้องล่าง พญาธรรมก็ใช้ธรรมะอันประเสริฐนั้น คอยโอบกอด ประคับประคองและโอบอุ้ม คุ้มกันภัยให้กับผู้มีธรรมในจิตใจ ผลักดันกลับคืนสู่ภพเบื้องบน เพื่อให้รอดพ้นจากพญามาร และเหล่าพยุหเสนาทั้งหลาย ตะแกรงแห่งกรรมกำลังร่อนคนดีคนชั่ว แยกธรรมะกับอธรรม อย่างชัดเจนและแจ่มแจ้ง เป็นมหาสงครามแห่งสองพิภพ เป็นการสู้รบเพื่อหวังซึ่งชัยชนะ อันจะนำไปสู่ยุคศิวิไล เป็นยุคแห่งความเจริญงดงามที่เหนือกว่าความเจริญแห่งยุคใดๆ การทั้งหลายนั้นจะสำเร็จได้ ก็ด้วยศีลธรรมอันเกิดขึ้นจากธรรมอันประเสริฐ ที่จะเอาชนะความเสื่อมทรามทางด้านจิตใจของมนุษย์ กฎแห่งกรรมก็ทำลายล้าง นำพาซึ่งภัยพิบัติเข้าถาโถม ปรับสมดุลกวาดล้างเศษซาก แห่งอารยธรรมความเจริญของหมู่มนุษย์ในทางด้านวัตถุ ทั้งคัดกรองร่อนตะแกรงพิพากษาตัดสินซึ่งชีวิต ของเหล่าปวงหมู่สัตว์ทั้งหลาย รอบแล้วรอบเล่า วันแล้ววันเล่า เหมือนการรอคอยวันเวลา เหมือนการรอความพร้อม เหมือนการตระเตรียม เพื่อปรับเปลี่ยนสมดุล เพื่อต้อนรับยุคศิวิไล เพื่อแผ้วถาง โลกนี้ให้บริสุทธิ์ ดีงามคู่ควรเหมาะสมดีแล้ว กับการมาของผู้มีบุญญาบารมี ผู้มีบุญญาธิการ ผู้มีธรรมเหนือธรรมทั้งปวง บุคคลผู้พลิกผันชะตากรรมของโลก บัวดอกสุดท้าย ที่รอวันเวลาแห่งการเบ่งบาน ความแตกต่างที่หาได้ยากยิ่ง ความงดงามอันประเสริฐ ที่เหนือจากความเชื่อทั้งหลาย บัญญัติแห่งธรรมทั้งหลาย ถูกยืนหยัดด้วยความจริง เหยียบย่างเข้าสู่ปรมัตถธรรม ธรรมแห่งความเท่าเทียม ธรรมแห่งความเสมอภาค สัจธรรมที่สำแดงความจริง ว่าทุกๆสรรพสิ่งในจักรวาล ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ดังกล่าวนั้นแลคือธรรมที่เหนือธรรมทั้งปวง คือกฎบัญญัติที่ถูกเหยียบด้วยปรมัตถธรรม อันเป็นแก่นแห่งธรรมทั้งหลาย บัวดอกสุดท้ายที่ถูกจับตาถูกจับจ้อง เฝ้ามองดูจากโลกธาตุทั่วทั้งจักรวาล ด้วยความฉงน สงสัยในความวิปริต ในธรรมอันท้าทายที่เกิดขึ้น มาจากความพิสดารนั้น กลียุคจึงเป็นยุคที่วิปริต เป็นยุคที่ประหลาดพิสดาร สิ่งที่เป็นไปไม่ได้กลับเป็นไปได้ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็กลับได้เห็น สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็บังเกิดขึ้น ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในยุคนี้ ยุคที่ไม่มีการแบ่งแยกชนชั้น ยุคที่มีความเท่าเทียมทางเพศ ยุคที่คนสับสนในความเชื่อ ยุคที่จิตแปรปรวนด้านศีลธรรม กลียุคจึงเป็นยุคสมัย แห่งความปั่นป่วนสับสนวุ่นวาย ทั้งโลก ทั้งมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เป็นยุคแห่งการยื้อยุด ระหว่างธรรมะทั้งสองด้าน ด้วยกำลังแห่งธรรมทั้งสองฝ่าย วัฏจักรแห่งสังสารวัฏ เป็นวังวนแห่งกงล้อกลียุค ยุคแห่งสงครามสองภพ อันเป็นมหากาพย์แห่งสังสารวัฏ เป็นกฎแห่งไตรลักษณ์ เป็นการแสดงธรรม ปรมัตถ์ เป็นแก่นแห่งสัจธรรมทั้งหลาย ธรรมที่อยู่เหนือบัญญัติแห่งธรรม ธรรมที่ถูกกฎเอาไว้ด้วยคำว่าบัญญัติ แก่นแห่งธรรมนั้นแล คือธรรมอันเหนือธรรมทั้งปวง สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการแด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย